Max consecutive one ก็ได้ครับ ให้เลขหนึ่งเนี่ยครับคือจำนวนวันที่เรา login เข้าในเกมนะครับ ส่วนเลขศูนย์คือวันที่เราไม่ได้ login ครับ ไม่ได้ login เข้าในเกมครับ ปัญหานี้นะครับต้องการจะทราบว่า มีจำนวนวันที่เรา login ต่อเนื่องกันมากที่สุดกี่วันครับ โดยที่เราจะมีโควต้า K เนี่ยนะครับ เป็นโควต้าบอกว่า วันที่เราไม่ได้ login เนี่ย เราจะมีโควต้าได้กี่วัน อารมณ์เหมือนเล่นแอป Duolingo ครับ แล้วเรามีไอเทมแช่แข็งครับ เพื่อวันไหนที่เราไม่ได้ login เพื่อไม่ให้ เราเสียสถิติในการ login ต่อเนื่องไปนะครับ โดยตัว K เนี่ยครับจะเป็นตัวบอกว่าไอไอเทมแช่แข็งที่เรามีนะมีได้ใช้ได้อย่างอย่างมาก สอง ครั้งใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยน วันที่มันไม่ได้ login เนี่ยครับให้มันนับสถิติได้อยู่ว่าเราก็ login ต่อเนื่อง อย่างเช่นใน ตัวอย่างนี้นะครับ คำถามก็คือแล้วเรา login ต่อเนื่องสูงสุดได้กี่วันครับ เราก็จะเห็นครับว่าตรงนี้ครับหกถึงเก้าเนี่ยครับ login ต่อเนื่องตั้งสี่วัน แล้วถ้าเราใช้ไอเทมแช่แข็งนะครับ ในตำแหน่งที่ สิบ กับตำแหน่งที่ ห้า นะครับ เราก็จะกลายเป็นว่าเรา login ต่อเนื่องได้ทั้งหมด หก วันครับ ซึ่งก็เป็น หก วันเนี่ยครับจะเป็น จำนวนการ login ที่ต่อเนื่องที่สุดที่เราสามารถได้มาจาก ของที่เราบันทึกไว้ใน num ในข้อนี้นะครับ หรือเราจะบอกว่าเราจะใช้ไอเทมแช่แข็งอะไรเนี่ยครับไม่ต้องใช้วันที่ ห้า กับ สิบ ก็ได้ จะใช้กับวันที่ สี่ กับ ห้า ก็ได้ มันแต่มันก็จะทำให้ผลลัพธ์ในการ ตอบนะครับว่าเรา login ต่อเนื่องได้สูงสุดกี่วันก็จะตอบว่า หก วันเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าเราได้ใช้ไอเทมไอแช่แข็งเนี่ยเต็มโควต้าแล้ว แล้วก็ หลังจากที่เราเข้าใจปัญหากันแล้วนะครับ เราจะมาดูแนวทางการแก้ปัญหากันครับ แนวทางในการแก้ปัญหาข้อนี้นะครับ เราจะสามารถใช้เทคนิคเดียวกันกับ sliding window เลยนะครับ โดยที่ เราจะสร้างนะครับ L กับ R นะครับ L ให้เป็นขอบหน้าต่างทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้ว R ให้เป็นเสมือนขอบหน้าต่างขวามือของเราครับ แล้วเราก็จะคอยจดบันทึกครับว่าทุกๆ ครั้งที่เราดูหน้าต่างหนึ่งบานนะครับ เรามี max consecutive one อยู่เท่าไหร่ครับ เริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากตอนแรกนะครับ ให้หน้าต่างขอบทั้งสองขอบหน้าต่างทั้งสองที่นะครับ อยู่ตำแหน่งเดียวกันครับ L กับ R อยู่ที่เดียวกัน เราก็จะเริ่มโดยการให้ ขยายขอบหน้าต่างทางด้านขวาเราออกไปก่อนครับ ขยายออกไปปุ๊บ login มากสุดกี่ตัวครับเขียนอย่างนี้ดีกว่า ครับ login มากสุดกี่กี่ตัวกี่วันแล้วกันกี่วัน โอเคครับ เราจะมามาลองกันดูนะครับ เราโดยที่เราจะจดบันทึกนะครับ ผ่าน การ เลื่อนหน้าต่างของเราครับอ่าในเท่านี้นะครับ login มากสุดกี่วันครับ ตอบก็คือ สอง วันครับไหมครับ เพราะว่า L มัน login วันที่ R ก็ login เพิ่มใช่ไหมครับ เราก็เลยจดบันทึกว่าอ่ะมา login มากสุด สอง วันครับ แล้วเราก็จะทำหลังจากจดบันทึกแล้วทำไงต่อครับ ก็ทำสิ่งที่ทำต่อไปได้ก็คือเลื่อนหน้าต่างต่อไปครับก็เลื่อนต่อปุ๊บมาดูนะครับตั้งแต่วันที่ศูนย์ถึงวันที่สอง login มากสุดกี่วันครับเฮ้ย login มากสุด สาม วันแล้ว ก็อัปเดตครับ อัปเดตโน้ตเรา login มากสุด สาม วันละเลื่อนหน้าต่างต่อไปครับ เจอวันที่ สาม ครับ เจอวันที่ สามปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยวันนี้เราไม่ได้ login ว่ะ เราไม่ได้ login ทำไงดี ถ้าเราไม่ได้ login มันมีอะไรครับ มันมี K ครับ K เป็นอะไรครับโควต้าครับโควต้าให้ทำไมครับโควต้าให้เราสามารถเปลี่ยนจากวันนี้ครับที่ไม่ได้ login ให้เป็น login ได้ เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูใช้โควต้า K แล้วกัน ใช้โควต้าครับ จึงใช้โควต้าบอกว่าวันที่ สาม ลอง login วันที่ สาม ดู ฉะนั้นเราจะ login ได้มากที่สุดเป็น สี่ วันครับ หลังจากที่เราอัปเดตเราก็เลื่อน R ขยายบานหน้าต่างต่อไปครับวันที่สี่วันที่สี่ไม่ได้ login อีกแล้วไม่ได้ login เสร็จเราก็บอกว่าอ้าวเรามีโควต้าเหลือไหมล่ะ มีเหลือตะกี้เพิ่งใช้ไปหนึ่งเอง วันที่สามใช้โควต้า login ด้วยแล้วกัน ตึ้งเช็คไปครับ เราก็จะกลายเป็นว่า login ได้มากสุดกลายเป็นห้าวันแล้วครับปึ๊บจากนั้นเราก็ขยายบานหน้าต่างเราต่อครับ ขยายไป R ขยายไปครับฟึบเจอวันที่ห้าวันที่ห้าเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ได้ login อีกแล้วโควต้า login ล่ะ หมดแล้วพี่โควต้า login หมดแล้วครับอ้าวโควต้า login หมดแล้ว งั้นทำไงดี สิ่งที่เราควรจะทำนะครับก็คือให้เราเลื่อน L นะครับ ขยายบานหน้าต่างนะครับหุบเข้ามาครับ หุบเข้ามาใกล้ R เพิ่มขึ้นเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะขยายโควต้า login ครับ ก็ลองเลื่อนมาครับ เราก็จะทีนี้เราต้องเลื่อน L มาเลื่อนไปหนึ่ง สองเลื่อนจากหนึ่ง สองมาโควต้า login เราไม่ได้เพิ่มขึ้นครับ เลื่อนมาวันที่สามโควต้า login เราเพิ่มขึ้นไหมครับโควต้า login เราก็ยังไม่ได้เพิ่มครับ เพราะว่าการที่เราเลื่อนบาน L มาวันที่สามนะครับ เราก็ยังต้องใช้โควต้า login จากวันที่สามอยู่ แต่พอเราเลื่อนบาน L มาวันที่สี่นะครับปึ้งเกิดอะไรขึ้นครับเฮ้ยโควต้า login เราเหลือว่ะ เพราะว่าถ้าเรามองผ่านหน้าต่าง L กับ R นี่นะครับโควต้า login ที่เราใช้ไปก็แค่วันที่สี่กับวันที่ห้าใช่ไหมวันที่สี่อย่างเดียวขอโทษครับ ฉะนั้นเรายังสามารถเหลือโควต้า login นะครับจากวันที่สามนะครับให้กับวันที่ห้าแทนได้ครับ ฉะนั้นจะเห็นว่าในหน้าต่างบานนี้นะครับ login ได้ต่อเนื่องนะครับสูงสุด สอง วันครับ แล้วไงครับ การ login สูงสุด สอง วันมันก็ไม่ได้ทำให้เราต้องมานั่งจดบันทึกต่อนะครับว่าเฮ้ยสองวันนี่มากสุดว่ะ เพราะว่าเรามีบันทึก ห้า ไว้อยู่แล้วครับ ห้า มันมากที่สุดอยู่แล้ว พอเราเหลือโควต้าการ login ที่โอเคแล้วครับ ไม่ไม่เกินโควต้าแล้ว เราก็จะเลื่อน R ไปไงต่อ เราเลื่อน R ไปต่อได้ครับ ก็จะเลื่อน R ไปขยายบานหน้าต่างไป ก็จะเจอแล้วว่าอ้าววันที่หกเรา login นี่ เรา login ต่อเนื่องนะกี่วันแล้วครับสี่ ห้า หก สามวันแล้ว ก็ยังไม่มากสุดอยู่ดี เพราะมันก็ยังเป็นห้า มากสุดก็คือห้าอยู่ เลื่อนมาครับ วันที่เจ็ดเกิดอะไรขึ้นครับ เลื่อนมาเลื่อนมาต่างวันที่ เจ็ด ก็ login อีกแล้ว ฉะนั้นเรา login สูงสุดต่อเนื่องกี่วันแล้วครับ สี่ วัน สี่ วันก็ยังไม่ชนะ โน้ตที่เราจดบันทึกไว้ว่ามันคือ ห้า เราก็เลื่อนต่อไปครับปึ๊บ วันที่ แปด เรา login มากี่วันครับ ห้า วันครับ ชนะโน้ตไหมครับ สูสีครับ เพราะว่าวันที่มันจากวันที่ สี่ ถึง แปด นะครับ บาร์หน้าต่างเนี่ยเรา login เท่ากับจำนวน login ที่มากที่สุดก็คือ ห้า เหมือนกัน ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปอัพไม่ต้องไปอัปเดต login มากสุดนะครับ ก็จดไว้เป็น ห้า เหมือนเดิม แต่พอ R เลื่อนมาวันที่ เก้า นี่แหละครับ เราจะเริ่มเห็นความต่างแล้วครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจากวันที่ สี่ ถึงวันที่ เก้า เนี่ยครับ login ต่อเนื่องสูงสุดเป็นเวลาทั้งหมด หก วันนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้องไปเปลี่ยนโน้ตเราครับว่าเฮ้ยการที่เราจะ login ได้มากที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่ ห้า แล้วมันจะเป็น หก ครับ พออัปเดตเสร็จเราก็มาทำการทำหน้าที่เลื่อนบานหน้าต่างมาวันที่ สิบ ครับ วันที่ สิบ จะเห็นว่าเราไม่ได้ login แต่ว่าโควต้า login เนี่ยเราใช้กับวันที่ สี่ วันที่ ห้า ซึ่งมันเต็มละ เพราะว่าโควต้าเรามันได้แค่ สอง ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราก็ต้องทำการย่นบานหน้าต่างเข้าหากันครับ ย่น L เข้ามา ย่น L เข้ามาเป็นวันที่ ห้า ดู พอย่น L มาวันที่ ห้า เกิดอะไรขึ้นครับ จะเห็นว่าวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ นะครับ เราใช้โควต้า login ไปแค่ หนึ่ง เท่านั้น ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเอาโควต้า login กลับมาใช้ในวันที่ สิบ ได้เหมือนเดิมครับ ก็จะเห็นว่าในระหว่าง L กับ R นี้นะครับ จะ login ต่อเนื่องสูงสุดเป็นเวลา หก วันครับ หก วันเราก็ไม่ต้องมาอัปเดตโน้ต เพราะว่าโน้ตเราก็บอกว่า หก วัน มันก็เท่ากัน ก็ไม่เป็นไร ครบแล้ว เราก็จะเลื่อน R แบบ R ไปทางขวาต่อ R ก็จะไม่มีอะไรให้เราต้องเลื่อนไปต่อ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคำนวณต่อ แล้วเราก็จะสามารถตอบได้เลยนะครับว่าเรา login ในจำนวนมากที่สุด หก วันครับ หลังจากที่เราเข้าใจแนวทางการแก้ปัญหา เราก็จะมาเริ่มกันโค้ดเลยดีกว่าครับ เริ่มโค้ดด้วยการสร้างหน้าต่างขึ้นมาก่อนครับ หน้าต่างก็คือซ้ายสุดนะครับ L ศูนย์ R เป็น R ศูนย์เหมือนกัน จากนั้นเราก็จะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ ขยายหน้าต่างก็คือขยายทางด้านขวานะครับตราบใดที่เรายังขยายมาได้ก็คือ R ยังอยู่ในขอบเขตของวันที่ทั้งหมดก็คือ len ของ num นะ เราก็ทำการเช็คครับว่าเรา login ไปกี่วันครับ ก็ถ้าเกิดว่า if num r เนี่ยครับเป็น หนึ่ง ก็แปลว่าวันนี้เรา login เนาะ เราก็ต้องบอกว่า login บวกเท่ากับหนึ่งเนาะ มี login คอยสร้าง login มาด้วยมาคอยนับจำนวนว่า login เป็นเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นศูนย์ล่ะ ถ้าเกิด num r ครับเท่ากับศูนย์เกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องมา tag ว่าวันนี้ไม่ได้ login เนาะ not login เท่ากับศูนย์นะ เริ่มต้นมา เราก็บอกว่าถ้าวันนี้เป็นศูนย์เราก็บอกว่า not login เนี่ยบวกเท่ากับหนึ่งไป ทีนี้เราก็จะมาคอยเช็คว่าเราเอ่อใช้ not login เกินโควต้า K หรือไม่ เพราะอะไรครับ เพราะเรา ห้ามใช้ not login เกินโควต้า K ใช่ไหมครับ ในการที่จะหาจำนวน การ login ที่ต่อเนื่องที่สุด ถ้าเกิดเกินต้องทำไง ถ้าเกินให้ขยับ บานหน้าต่าง L นะครับ เข้าใกล้กับ R ครับ ทำไงดีครับ ทำงี้ก็ใช้ while loop มาช่วยครับ เกินโควต้า K ไหมก็ตอบว่า not log in นะครับ มากกว่า K ไหม ถ้ามากกว่าเราก็ต้องทำการ เลื่อนบานหน้าต่าง L ใช่ไหมครับ เราก็จะไปดูครับว่า L ตอนนี้ มันคือ หนึ่ง หรือเปล่า ถ้า L เป็น หนึ่ง เราก็ต้องบอกว่าจำนวนวันที่ login เราก็ลบลง หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่า L นะครับนำ L นะครับ เป็น ศูนย์ เกิดอะไรขึ้นครับ เราก็จะบอกว่าจำนวน not log in นะครับ จะลบลง หนึ่ง เราก็จะคอยเช็คครับว่า L บวกไป หนึ่ง ครับ ก็คือ L จะขยับไปทางขวาเรื่อยๆ ก่อนขยับนะครับ เราก็จะดูว่า L เนี่ยเป็น หนึ่ง หรือเปล่า ก็คือ L log in หรือเปล่า L ถ้า L เป็นตัวที่ log in เราก็บอกว่าเราเห็น log in น้อยลงนะหนึ่งวัน ถ้าเกิด L นะครับ ปัจจุบันมันไม่ได้ log in อยู่ เราก็บอกว่าไอ้จำนวนที่เราไม่ได้ log in ก็จะเป็นลบลงไปหนึ่ง จะก็ทำไปเรื่อยๆครับ จนกว่า จะทำไปเรื่อยๆครับ ตราบใดที่ จำนวนที่เราไม่ได้ log in มันเกินโควต้า K ใช่ไหมครับ ไอ้ loop นี้จะหยุดทำก็ต่อเมื่อ not log in เป็นไงครับ มัน น้อยกว่าหรือเท่ากับตัว K นั่นเองครับ จากนั้นเราก็จะทราบแล้วว่า จำนวน login บวกกับ จำนวนที่ not login นะครับ คือจำนวน ต่อเนื่องที่สุดที่เรามีในตอนนี้ครับจำนวนวัน login ต่อเนื่องที่สุดของเรา ที่ไม่เกินโควต้าเนาะ ฉะนั้นเราก็ต้องมีตัว max เอ่อ login นะครับ มาช่วย เก็บ มาช่วยจดบันทึกครับว่า เราเห็น มากที่สุดที่เรา login กี่วันใช่ไหมครับ จากนั้น เรายังไม่ได้เลื่อนบานหน้าต่าง R เลย เราก็ต้องเลื่อนบานหน้าต่าง R ก่อนเนาะเลื่อนบานหน้าต่าง R ไปทางขวา แล้วก็น่าจะ return ตัว max login ได้เลยครับ เป็นอันว่าจบลอง เรื่อง time complexity ในข้อนี้ครับ ก็คือ โอ เอ็น นะครับ โดยที่ n คือจำนวนวันทั้งหมดที่เรามี ถามว่าทำไมถึง โอ เอ็น ครับ ก็มาดูก่อนครับว่า ปัญหาในข้อนี้ครับของเราจะมี หนึ่ง while loop นะครับ โดยที่ while loop นี้จะใช้ R เป็นตัวช่วยรันนะครับ จาก วันเริ่มต้นนะครับ ไปจนถึงวันสิ้นสุดนะ ไม่เกิน len num len num นี่ก็คือ n นั่นแหละ จากนั้นนะครับเราก็จะมี while loop ซ้อนกันอยู่ใน R อีกอันหนึ่งนะครับ จะเป็น while loop ที่ ดูจาก L นะครับ L มันก็เริ่มจากตำแหน่งที่ศูนย์เหมือนกันครับ โดยที่ L นะครับ ในหนึ่ง loop นะครับ ตัว L เนี่ยก็บวก มันก็จะเพิ่มขึ้นได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลา L เพิ่มมันก็คงจะไม่เกิน R นะครับ เพราะว่า บานหน้าต่างนะครับ L ที่เราเขียนนะครับ เวลาเลื่อนบานหน้าต่าง L มันก็จะไม่เกิน R ฉะนั้น R เลื่อนไป บานหน้าต่างสมมุติ R เลื่อนไปเลยหนึ่งล้านรอบ L ก็เลื่อนไปไม่เกินหนึ่งล้านรอบครับ ฉะนั้นทั้งหมดก็ไม่เกินสองล้านรอบ หรือว่าไม่เกิน สอง เอ็น นั่นแหละครับ ฉะนั้นในข้อนี้ก็เลยคิดว่า time complexity ก็คือ O N นั่นเองครับ